สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องสมุดคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ณ จุดนี้คือเคาน์เตอร์บริการนะคะ ซึ่งจะสามารถยืมคืนได้ และก็ตอบคำถามช่วยกันค้นคว้าในจุดจุดเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปชม จุด self-service นะคะ เชิญด้านนี้ค่ะ
ค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดบริการสำหรับปริ้นงานนะคะ ก็จะเปิดมาแล้วก็ เข้าพิมพ์โดยใช้บัตรนักศึกษานะคะ
หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้บัตรนักศึกษากับเครื่องนี้นะคะ สามารถปริ้นได้นะคะ นอกจากนั้นสแกนได้ และยังถ่ายเอกสารได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่จุดถัดไปนะคะ คือจุดนั่งอ่านหนังสือค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่นั่งอ่าน สำหรับนักศึกษา อาจารย์นะคะ และบุคลากร
ค่ะ สภาพสถานที่นะคะ ก็มีความ สวยงามสะอาดนะคะ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ จะทำให้เวลามานั่งอ่านหนังสือมีสมาธินะคะมีบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้ค่ะ ท่านสามารถหมุนนะคะ ดูรอบๆพื้นที่ได้เลยนะคะ จุดนี้นะคะ ส่วนใหญ่นักศึกษาก็จะนำโน้ตบุ๊กมาวางใช้งานกันที่นี่นะคะ โดยเฉพาะจุดนี้จะมี Wi-Fi ที่ค่อนข้างหนาแน่น <laughs> แล้วถ้าเป็นเปิดเทอมนะคะ นักศึกษาก็จะนั่งเต็มไปหมด สามารถ นั่งใกล้ๆกันทำงานกลุ่มหยิบหนังสือมาวางนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับห้องสมุดจัดให้สืบค้นข้อมูล หรือเข้ามานั่งเล่น ค้นหาข้อมูลเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรตรงนี้นะคะ
ห้องสมุดก็จัดให้มีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ 15 เครื่องนะคะ แต่ ใช้ได้ทั้งแบบแลนแล้วก็สามารถเอาโน้ตบุ๊กเข้ามาใช้เป็น Wi-Fi ได้ด้วยค่ะ
ก่อนใช้นะคะ ก็คือลงชื่อ บอก สักนิดนึงว่า ใช้ทำอะไรนะคะ เป็นใครใช้ทำอะไร เอาละค่ะ อันนี้ก็คือชั้นหนังสือของห้องสมุดนะคะ ก็จะไล่มาตั้งแต่ตู้แรก ตู้ที่ 1 2 3 นี่ก็จะเรียงหนังสือภาษาไทยนะคะ ภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยนะคะ แล้วก็วิทยานิพนธ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือตู้รางเลื่อนต่อนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นวิทยานิพนธ์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะอยู่ในตรงนี้นะคะ สามารถมาเอาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสืออ้างอิงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปเลยนะคะ นะคะ จากตู้เมื่อกี้เราก็มาดูตู้นี้นะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นรายงาน ปัญหาพิเศษของนักศึกษาป.ตรีของคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ ก็จะเรียงในตู้รางเลื่อนนี้ แล้วก็จะเรียงตามปีนะคะ เสร็จแล้วนวนิยายเราก็จะเก็บไว้ในตู้นี้เหมือนกันนะคะ นี้ก็จะหาได้จากตรงนี้ อันนี้เราทำขึ้นเพื่อประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วหลังจากนี้ก็ข้างหลังเรานี้นะคะ ก็จะเป็นวิทยานิพนธ์ภาษาไทย โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูห้องประชุมกลุ่มย่อยนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาดูห้องประชุมกลุ่มย่อยเรานะคะ จะมีอยู่ 3 ห้อง A B C นะคะ ตรงนี้ A กับ B จะเป็นห้องเล็กนะคะ C จะเป็นห้องใหญ่ เราเข้ามาดูในห้องกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องประชุมกลุ่มย่อยนะคะ ในห้องนี้ดูไปรอบๆนะคะ จะจุคนได้ 3-6 คนนะคะ มากสุดคือ 7 คนนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์จอไว้ให้ใช้ในการ present งานคุยงานนะคะ ตรงนี้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมกลุ่มย่อย C นะคะ ลองดูรอบๆนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่สุดนะคะ ก็จะจุคนได้ตั้งแต่ 10 ถึง 20 คนนะคะ ห้องนี้จะใช้ในกรณีสอบ defense สอบเค้าโครง วิทยานิพนธ์ การเรียนการสอนได้นะคะ จัดอบรมก็ได้นะคะ เราจะมีโปรเจคเตอร์อุปกรณ์ไว้ให้สำหรับ ผู้ใช้งานนะคะ ค่ะ นี่คือจุดสุดท้ายนะคะที่ต้องดูนะคะ ก็คือต้องมาเช็ควันเวลาเปิดปิดของห้องสมุดด้วยนะคะ เราจะบอก ติดไว้อยู่ที่ประตูนะคะ ก็หลังจากนี้ก็ แล้วค่อยเจอกันนะคะที่ห้องสมุด บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ